นี่ครับ นี่คืออาการของมันนะครับ ก็คืออาการ ไม่ตัดการทำงานนะครับ นี่คืออาการยอดฮิตยอดฮิตเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับผม วันนี้มาดูสินค้า ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้า POLO นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับ ตัวนี้สำหรับพวกล้างแอร์นะครับ ตัวนี้วันนี้ลูกค้าส่งเข้ามาว่า มันฉีดแล้วมันไม่ตัดการทำงานนะครับผม เดี๋ยวมาลองเช็คกันนะครับว่าเป็นไงนะครับผม นะครับอย่างแรกก็ จ่ายไฟเข้าเช็คดูเครื่องก่อนนะครับว่า เครื่องมันติดไม่ติดนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เครื่อง ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไป test ใส่ ระบบน้ำดูนะครับว่า มันจะทำงานยังไงพอดีลูกค้าแจ้งมาว่ามันเวลาใช้งานแล้วเครื่องมันไม่ตัดนะครับ นะครับหลังจากที่เรา เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ การก็คือเบื้องต้นเราทราบมาอาการก็คือมันทำงานแล้วมันไม่ตัดการทำงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ auto stop นะครับ ก็คือกดติดปล่อยดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม นี่ก็ปล่อยไล่น้ำก่อนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ปืนของมันนะครับ อันนี้ปืนของคาเชอร์นะครับผมพอดีลูกค้าไม่ได้เอาปืนกับสายมานะครับ เปิดเครื่องเข้าไป เนี่ย นี่คืออาการ นี่คือรั่วมันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งรั่วไหม นี่ครับ นี่คืออาการของมันนะครับ ก็คืออาการ ไม่ตัดการทำงานนะครับ นี่คืออาการยอดฮิตยอดฮิตเลยนะครับเนี่ย เราพอรู้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าอาการเป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องเช็คกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องเช็คกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาถอดกัน ดูนะครับผม บอกเสียงเพลงนะเสียง
โอ้แม่นมันเป็นชุดสามารถตัวนี้ สิเมาดีกรี
นะครับถอดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันแรกก็ดูชุดนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าชุดนี้เป็นชุด auto stop มันนะครับผม นี่คือชุด pressure switch แล้วมันก็จะมีชุดคิดตัวหนึ่งอยู่นี้ ทำหน้าที่เวลาแรงดัน มีแรงดันปุ๊บมันก็จะมาเตะสวิตช์ให้หยุดการทำงาน เดี๋ยวมาดูชุดนี้ว่ามันมีปัญหาส่วนมากจะเป็นตัวนี้มีปัญหานะครับเครื่องทำงานปกติแรงดันอะไรปกติ เนี่ยชุดเนี้ย นี่ครับนี่คือ limit switch เวลามันดันมีแรงดันสร้างแรงดันขึ้นมามันก็จะมาเตะ limit switch ตัวนี้ ให้ตัดการทำงาน อันนี้ก็คือมันจะอาการของมันก็คือจะแตะบ้างไม่แตะบ้างนะครับมันก็เลย ดังติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะครับผม เบอร์24 นี่คือชุดคิดครับ อันนี้ก็จะมีสปริงตัวหนึ่ง นี่เป็นวาล์วกันกลับ ก็จะอยู่ตรงนี้
ลูกค้าต้องการประมาณกี่นะคะ ถ้าตัวใหญ่คือที่เราไม่มีมาโชว์ค่ะตัวเองลูกค้าก็ไม่ได้สั่งแบบเหมือนเป็นลำดับถ้าไม่ได้เข้าไปใช่ไหมคะ พอดีว่าเราจะมีพวกร้านค้าตัวแทนแนะนำค่ะว่าคือเราจะมีโชว์รูมแล้วก็เป็นดูแลการขายอะค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจใช่ลูกค้าสนใจก็ได้เดี๋ยวจะติดต่อร้าน
นี่ครับจะเป็นชุดนี้
dealer ให้ลูกค้าเข้าไปดูราคาแล้วก็ถ้าตัวใหญ่ต้องมีมัดจำก่อนค่ะที่ลูกค้าของให้ อ๋อใช่ค่ะคือลูกค้าจะสั่งโดยตรงจากกรุงเทพก็ได้ค่ะที่เข้าได้เรา
เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็คือมันตัวปิดวาล์วกันกลับก็คือ
ใช่ค่ะไอ้
โซว่าตัวนี้มันรั่ว
ตัว ที่นี้นะคะ
มันก็จะไม่มีแรงดันนะครับ ไปเตะสวิตช์
ใช่ใช่
มันก็จะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับแรงดันที่ไปเตะสวิตช์ก็จะทำให้เครื่อง
ตัวไหน
ตัดการทำงานบ้างไม่ตัดบ้างนะครับ
เราจะต้องการเองค่ะพวกเป็นมอเตอร์อะไร
ก็จะเป็นอาการตึกตักตึกตักตึกตักเราก็จะเปลี่ยนชุดนี้ เราเปลี่ยนชุดนี้แล้วมันจะมาพร้อมเซตเลยนะครับผม
วาลู
พร้อมเซต
วาลูโปโลเนี่ยคือเป็นแบรนด์ของบริษัทเรา
ตัวนี้เซตหนึ่งตัวนี้เซตหนึ่งเราจะเลือกเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ชุดนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันปกติอยู่ แกนมันเตะปกติอยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสร้างให้มันมาเตะ
ตัวเป็นสายพันธุ์เหรอคะ
มันจะเปลี่ยนชุด เบาไปพาร์ทมันนะครับตัวนี้
ไม่ค่ะพี่ส่วนมากตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันถ้าเป็นร้ ค้าตัวเราก็จะน้อย ส่วนมากก็มี100 100 150นะคะถ้าตัวใหญ่เพราะว่า
เนี่ยครับการทำงานของมัน
ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้าร้านค้าไปเข้าลูกค้า
เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไปต่อฝั่งทางนี้ก็จะไปต่อสวิตช์ limit switch
ได้
อันนี้แรงดันก็ดันเข้ามาทำให้สปริงเด้งเข้ามาอันนี้ยัน อย่างเงี้ย ครับ แต่ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันรั่วไม่มีแรงดันอันนี้ก็ยันบ้างไม่ยันบ้างนะครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดนี้เลย เดี๋ยวไปหาอะไรมาเปลี่ยนกันครับ นะครับก็ต่อเลยครับผมได้อะไรมาแล้วนะครับผม อะไรนะครับผม
ว่างสายพานใช่ไหม
อันนี้เป็นตัวเก่า
หกพันครับหกร่อง
นี่เป็นตัวใหม่ เราจะเปลี่ยนเลย แล้วเปลี่ยนชุดนี้ด้วย ชุดการกลับตัวนี้ด้วย
นี่ครับ
ชุดการกลับตัวนี้ด้วย จะเปลี่ยนเลย ชุดนี้ก็จะอยู่นี่
ข้างในมีหกครับ
ชุดนี้ก็จะอยู่นี่ ชุดนี้ก็ยัดเข้าไปนี่
ถ้าร่องนี้1 2
ไม่สุด
5 7ครับผม ถ้าร่องนี้มี7ฟันมี6ฟัน7ร่อง ครับผม ครับผม
นี่ก็เข้าไปเลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวดูสปริงกันเนี่ย
ครับครับครับ
ที่อะไร
อย่าลืมเอาสปริงเข้าไป
ครับผมครับ
ที่ไล่แค่ว่ามีอะไร โอ้ค่ะเตะ
สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเตะ limit switch ประกอบทางด้านนี้นะครับ สำหรับอะไรพวกนี้ลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม
เข้ามาเป็นหนึ่ง เอาหนึ่ง ประมาณตรง
เส้น
30 48 48เส้น
480 มิล แต่ว่า ที่ว่า
โดยประมาณ
ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไป test เลยนะครับผม test แบบไม่ต้องใส่ฟ้านะครับ ครับก็ไล่น้ำก่อนนะครับ ต่ออุปกรณ์เข้าทั้งหมดก็ไล่น้ำให้มัน ให้พวกวาล์วพวกอะไรมันมีน้ำก่อนนะครับ มาเปิดเครื่องกันดูว่าเป็นยังไง มันจะหยุดการทำงานไหมเวลาเราปล่อยปืน นี่ครับ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติ เนี่ย ก็คือเราเปลี่ยนถูกจุดแล้ว ก็คือเปลี่ยนชุด แกนเตะสวิตช์ ชุดวาล์วบายพาสนะครับผม เนี่ยมันต้องตัดการทำงานแบบนี้นะครับผม นี่คือทำงานปกติ กดติดปล่อยดับ นี่คือปกตินะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเบอร์ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับหรือว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับผม ผมก็จะ มีบริการอะไรนะครับผม ก็อะไรก็ หาง่ายครับผมของเครื่องคอมโมโด135ของ POLO ของเรานะครับผม ก็คลิปนี้ก็ อะไรที่พูดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ ยังไม่รู้หรือว่าอยากซ่อมเองนะครับ ที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมก็ซ่อมไม่ยากครับผม แค่เรารู้อาการก็ซ่อมไม่ง่ายครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะทำเป็นรุ่นใหม่ให้ดูนะครับผมว่าอาการแต่ละอาการแก้ปัญหายังไงแก้ยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องเครื่องมือช่าง KKC นะครับ สวัสดีครับ